ค่ะพี่เป็นสวัสดีช่วงเย็นๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะ <laughs> งานเยอะจังเลยวันนี้พี่เป็นมาซ่อมมันเทศนะจ๊ะพอดีปลูกไปแล้วแล้วระบบน้ำมัน เจ๊งอะค่ะคือทำยัง มันยังไม่100%เนาะทีนี้มัน ก็เลยน้ำออกมั่งไม่ออกมั่งก็เลยไอ้ที่ปลูกเสร็จแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะ มันก็ตาย พี่เพนเลยต้องมาซ่อมใหม่ งานหนักเลยแหละ เนี่ยค่ะ ยอดที่ซ่อมใหม่ <laughs> งานเข้าแต่ตอนนี้ระบบน้ำโอเคแล้วค่ะ 100% ละ ก็ยังมีข้อเสียของสายน้ำหยดนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะแตกเวลาเราเก็บเนาะเนี่ยมันจะแตกเห็นไหมคะ นี่แตกเต็มเลย <laughs> น้ำกระจายเลย ข้อเสียของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละสายน้ำหยด ต้องใช้ข้อต่อเยอะเลยค่ะ คือมันแตกเยอะเนาะพี่เพนก็เลยได้ใช้ข้อต่อเยอะเลย ซ่อมก็เหลือ1ร่อง2ร่อง3ร่อง3ร่องสุดท้าย2 วันแล้วฮะยังไม่เสร็จเลย คนเดียวเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวพี่เพนให้ดูส่วนยอดที่ อย่างนี้คือยอดที่พี่เพนจะซ่อมเนาะ นี่ค่ะตัวนี้ซ่อม ตัวที่พี่เพนใช้ซ่อมแล้วมาดูไอ้ตัวที่พี่เพนปลูกไปก่อนหน้านี้ที่เขาฟื้นตัวนะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะต่างกันประมาณ10 วันแต่ไม่น่าจะ เนี่ยค่ะน้ำโอเคเลยน้ำ 100% มากเลย ระบบน้ำพี่เพนโอ้ เยี่ยมมากเลยไอเนี่ยค่ะพอโดนน้ำเขาก็ฟื้นตัวเห็นไหมคะ เขาตายยากมากเลย นะคะ ก็นี่ตรงนี้ก็ไม่ต้องก็เนี่ยอย่างนี้ก็ยังจะรอดนะคะแต่ว่านี่รากเขาเริ่มออกแล้วเห็นไหม แต่พี่เพนไม่ไว้ใจ พี่เพนก็จะมาซ่อมอีกทีเสียบไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็วันนี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วยังไม่เสร็จเลย น้ำก็โอเคมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะน่าจะประมาณไร่กว่าๆนะคะพี่เพนว่าเดี๋ยวจะลองวัดดูอีกทีหนึ่ง ล็อกนี้น่าจะประมาณไร่กว่าๆน่าจะไล่กับอีกหนึ่งงานนะคะ แต่สายน้ำหยดพี่เพนโอเคมากเลยอ่ะประมาณ100 เมตรนะ แล้วพี่เพนก็ลดเยอะด้วยนะ เส้นเมน3 นิ้วค่ะลดมาเป็น2 นิ้วแล้วมาลดเป็นนิ้วครึ่ง ถ้าพี่เพนปล่อยเป็น2 นิ้วมานะน้ำจะดีมากกว่านี้อีก น้ำน่าจะมาได้เต็มสายส่วนตรงนี้ก็น้ำไม่มาเพราะว่าเจาะติดใกล้ๆกันนะคะ เจาะวาล์วบอล เจาะไอ้นี่เจาะรูน้ำหยดใกล้ๆกันเกินเพราะว่าน้องเขายกร่องให้ ผิดวิธี น้องเขาไม่คิดว่าเราจะลงน้ำหยดไงลืมคุยกับคนยกร่องแปลงมันเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าโอเคมากเลย พี่เป็นให้สัก1 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวพี่เป็นมาอัปเดตให้ดูนะคะเขาจะฟื้นตัวเร็วมากเลยมันเทศ อย่างเราเสียบวันเนี้ยเนี่ยค่ะเขาเสียบอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูก็เริ่ม ตั้งเงยขึ้นแล้วค่ะเนี่ยค่ะเราเสียบไว้อย่างนี้เนาะ หลากหลายเลยค่ะ มีทั้งรอดแล้วก็ไม่รอด <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเป็นขออนุญาตปลูกก่อนนะคะจะได้เสร็จ จะค่ำแล้วตอนนี้ 17 นาฬิกา จ้าสวัสดีจ้า